มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ่งสุดท้ายที่เบิร์ดเองขอแม่แตงโม ก่อนเก็บของออกไปจากบ้านค่ะ คุณแม่พนิดาคุณแม่ของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้ง โดยหนึ่งในบางท่อนบางตอนที่คุณแม่นะคะได้พูดก็คือ ความสัมพันธ์ของแตงโมนิดากับเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มนอกวงการ ซึ่งคุณแม่เผยว่าฝ่ายชายเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ลูกสาวของตนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหาร ที่มักจะชอบป้อนข้าวให้แตงโมทานอยู่บ่อยๆ ไปจนถึงการจัดเก็บที่นอน แถมเบิร์ดเองเคยให้สัญญากับคุณแม่ด้วยว่าจะรักแล้วก็ดูแลแตงโมไปนานๆค่ะ แต่เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหลังจากแตงโมนิดาจากไป ตอนนี้ฝ่ายชายเป็นอย่างไรบ้าง คุณแม่เองเล่าว่าตอนนี้เบิร์ดได้แยกตัวออกไปแล้ว แต่ก็ได้ขอข้าวของเครื่องใช้ของแตงโมที่เคยเป็นความทรงจำดีๆร่วมกันติดตัวไปด้วย พี่เบิร์ดแยกตัวออกไป โทรหาได้ แต่ว่าเขาเองยังไม่พร้อมที่จะคุยเยอะๆ แต่เขาขอสิ่งที่เขาขอก็คือ ขอรูปน้องโมที่เขาชอบ รูปภาพที่เขาชอบ แล้วก็ขอหมอนที่เขานอนกับน้องโม หมอนที่นอนหมอนข้างตุ๊กตาสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาใช้ร่วมกัน เขาขอไปที่บ้านตั้งแต่น้องโมจากไป ไม่มีใครอยู่เลย สิ่งสุดท้ายที่เบิร์ดขอจากแม่แตงโม ก่อนที่จะเก็บของออกจากบ้านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ